Fortuner 2.4V ปี 2018 ขับเครื่อง 2 ล้อนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นดีเซลแบบเครื่องวางหน้าขัดหลังนะคะ ขนาด 2.4 ลิตรนะคะ 4 สูบเรียง Common Rail นะคะ VN Turbo นะคะ 150 แรงม้า เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 6 สปีด top speed นะคะ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ นะคะ ช่วงล่างนะคะของเขานะคะจะเป็นแบบ Double Wishbone นะคะ หลังก็คือจะเป็นแบบ Multi Link นะคะกับ Coil Spring นะคะ ดิสเบรก4ล้อนะคะ ยางเดิมนะคะ จุดต่ำของรถนะคะ เคลียร์แล้วนะคะ 193 มิลลิเมตรนะคะ หลังคานะคะสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยนะคะ น้ำมันนะคะ 80 ลิตรนะคะ เครื่องดีเซลนะคะ B7 นะคะสำหรับคันนี้นะ กุญแจจะเป็นแบบ smart keyless นะคะ กุญแจธรรมดาเลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะ จะมีโลโก้โตโยต้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในรายละเอียดตัวรถคันนี้เลยนะคะ กระจกทุกบานนะคะของคันนี้จะมีโลโก้โตโยต้าเลยนะคะ ทุกบานเลยนะคะเนี่ยขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะคะ โฟกัสนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ จะมีโลโก้โตโยต้าทุกติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยทุกบานเช่นกันนะคะ คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ประตูด้านคนขับนะคะ จะมี ground light นะคะ จะมีไฟกราวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะนี่จะมีไฟกาวให้ด้วยนะคะ ground light นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมแท้จากโรงงานนะคะคันนี้นะคะ นี่นะคะที่วางแขนนะคะจะเป็นหนังนะคะ แบบนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ จะเป็นสีน้ำตาล เงาเงาวาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ขออนุญาตนะคะ นี่จะเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาลวาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ สีแบบหรูหรามากเลยนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ภายในตัวรถนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเป็นปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของสวิตช์นะคะสวิตช์ควบคุมจะเป็น ออโต้นะคะทุกปุ่มเลยนะคะตรงนี้นะคะนี่ อันนี้จะเป็นสวิตช์ อันนี้จะเป็น กระจกทุกบานเลยนะคะบนรถนะคะนี่อันนี้แบบล็อกนะคะ อันนี้เปิดไฟนะคะไฟซ้ายไฟขวานะคะคันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะนี่เลยนะคะขออนุญาตนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะข้อดีของเบาะหนังนะคะ เช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะล้างทำความสะอาดง่ายนะคะเพียงแค่เอาผ้าเอาทิชชู่อะไรมาเช็ดคือแห้งง่ายเลยค่ะทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยนะคะสำหรับเบาะหนังแบบนี้เนี่ยแบบเบาะหนังแบบนี้นะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะคะเล็กน้อยนะคะนี่นะคะนี่นะคะอันนี้ตรงไปตรงมาเลยนะคะคุณพี่คะนี่มีร่องรอยตามการใช้งานนะคะ เล็กน้อยนะคะแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะคุณพี่คะ ส่วน พวงมาลัยของเขานะคะจะเป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขึ้นไปนั่งบน นี่นะคะ นี่นะคะในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะจะเป็น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ transport นะคะ3ด้านนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะปรับได้4ทิศทางเลยนะคะนี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้จะหุ้มด้วยหนังนะคะคันนี้จะหุ้มด้วยหนังนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็น ลายไม้นะคะจะเป็นไม้ตรงนี้นะคะเป็นไม้ลายไม้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ตรงนี้หุ้มด้วยหนังนิ่มๆเช่นกันนะคะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเลขไมล์การใช้งานของคันนี้นะคะเพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะคะนี่ ปุ่ม push start นะคะของเขานะคะ นี่เลยนะคะคุณพี่คะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ดูเลขไมล์กันนี่เลยนะคะเลขไมล์ของเขานะคะไม่แรงมากนะคะเพียงแค่180,000เท่านั้นนะคะ108,798 กิโลเลยนะคะนี่นะคะสำหรับคันนี้นะ ได้ไปคือคุ้มแน่นอนเลยนะคะคุณพี่ค่ะ ตรงปกแน่นอนนะคะที่เต็นท์เรานะคะ ที่บริษัทของเรานะคะไม่รับรถที่จมน้ำนะคะไม่ผ่านการกรอไม่เด็ดขาดนะคะ ไม่แท้ทุกคันนะคะ คันนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะหน้าจอทัชสกรีนมีมาให้นะคะนี่ช่องแอร์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ช่องแอร์ขนาดใหญ่นะคะถุงลมนิรภัยนะคะมีมาให้7ลูกนะคะเยอะมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะไป ช่องแอร์ขออนุญาต move ไปช่องแอร์นิดนึงนะคะนี่นะคะเพิ่มเติมนะคะแอร์นะคะแอร์จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ช่องแอร์จะเป็นอัตโนมัติเลยนะคะปรับได้เลยนะคะ นี่ที่วางมือถือนะคะด้านล่างนี้เลยนะคะคุณพี่ขาอันนี้ก็คือวางมือถือได้เลยนะคะคุณพี่ขาวางมือถือได้นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะวางของใส่ของได้เลยนะคะ นี่นะคะ วางแก้วน้ำนะคะได้เลยนะคะแก้วเยตรงเยติได้เลยนะเยติประมาณนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะคุณพี่ขานี่จะเป็นแบบลายไม้ลวดลายสวยจริงๆนะคะคุณพี่ขานี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะคุณพี่ขานี่นะคะ นี่นะคะมีปุ่ม Eco เปิดปิดได้ตามสะดวกเลยนะคะคุณพี่ขา ในส่วนตรงนี้นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี่คุณพี่คะดูตรงนี้นะคะไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะแม้แต่ฝุ่นก็ไม่มีเลยนะคะคุณพี่คะนี่นะคะไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะเดิมเดิมเดิมแท้นะคะได้ไปคือเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะคะคุณพี่คะนี่นะคะ นี่นะคะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะคุณพี่คะได้ไปนะคะคือ คุ้มนะคะสำหรับปี 2018 คันนี้นะคะไม่เพียงแค่แสนต้นๆเท่านั้นนะคะคุณพี่คะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแพนกล้องนะคะไปทาง ข้างหลังผู้โดยสารเลยนะคะ นี่นะคะคุณพี่คะ นี่รถครอบครัวนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่นั่งได้ไม่เกิน7ที่นั่งนะคะคุณพี่คะ สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาต move ไปด้านหลังเบาะนะคะ ขออนุญาตในส่วนของเบาะนะคะฝั่งคนขับนะคะก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเลยนะคะปรับได้8ทิศทางทั้งคู่หน้าเลยนะคะคุณพี่ขานี่นะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ move ไปด้านหลังคนขับเลยนะคะไปดูด้านหลังนะคะเบาะหลังคนขับนะคะว่าเป็นยังไงนะคะขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ นี่เลยนะคะคุณพี่ดูที่จับนะคะก็คือยังเงางามแบบนี้เลยนะคะมีเพียงแค่นี้เล็กน้อยนะคะมีการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะคะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะคะเนี่ยค่ะเล็กน้อยจริงๆนะคะคุณพี่คะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเปิดให้ดูเลยนะคะ นี่เลยนะคะคุณพี่คะ สีสวยแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะสีน้ำตาลนะคะน้ำตาลผู้ดีเลยนะคะคุณพี่คะอันนี้มีสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ safety ด้วยนะคะนี่มีมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะนี่ที่วางแขนนะคะ เป็นหนังแบบนี้เลยนะคะคุณพี่คะหนังนิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ปรับกระจกได้เลยนะคะ คุณพี่คะดูตรงนี้นะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะเดิมจากโรงงานนะคะมีจุดแต้มสีให้ด้วยเลยนะคะคุณพี่คะเดิมๆนะคะนี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะคะคุณพี่คะอันนี้ที่มีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะนี่นะคะรูชาร์จแบตมาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ อันนี้เป็น นี่ มีทั้งสองที่เลยนะคะคุณพี่คะสำหรับคันนี้นะมีทั้งสองที่เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะคุณพี่ขา อันนี้นะคะ เวลาจะวางแขนก็ได้เลยนะคะคุณพี่ขาเพียงแค่เอาลงมานะคะขออนุญาตนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่วางแขนได้เลยนะคะคุณพี่ขาเมื่อยแขนนะคะเดินทางไกลๆนะคะเมื่อยแขนนะคะเอานี่ลงมาได้เลย นี่นะคะขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะคะให้ดูชัดๆกันเลยนะคะนี่นะคะวางแขนได้เลยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะคุณพี่ขานี่นะคะขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะนี่นะคะอันนี้วางแก้วน้ำได้เลยนะคะวางแก้วน้ำได้เลยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะสะดวกสบายมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะคุณพี่คะ ร้านเรานะคะรับประกันไมล์แท้ทุกคันนะคะคุณพี่คะ นี่นะคะในส่วนด้านหลังนะคะ นี่พับเก็บได้เลยนะคะสองที่นั่งนะคะแบบนี้เลยพับเก็บได้เลยเมื่อเราไม่ใช้งานนะคะหรือเราจะวางของนะคะพับเก็บได้เลยนะคะ คันนี้นะคะนั่งได้ไม่เกิน7คนนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ ขออนุญาตปิดนะคะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถดีๆสักคันนะคะ รถครอบครัวนั่งได้ไม่เกิน 7 คนนะคะ ฟ้าแนะนำนะคะ รถคันนี้เลยนะคะ Fortuner คันนี้เลยนะคะ นั่งได้ 7 คนเลยนะคะ เบาะกว้างๆสนใจนะคะสามารถเข้ามาดูที่บริษัทได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68/1 นะคะ 68 แยก 1 นะคะ คุณพี่จ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาเลือกมาดูได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกนะคะ มากกว่า 400 คันทีเดียวนะคะ มีเก๋ง มีกระบะ มีรถตู้นะคะ ให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะคะสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0806100496 นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ